สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หายากมากๆเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล VTEC Gear Auto คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ มี cool box ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ดาวน์ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยน่าใช้นะ แนะนำรถคันนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยนะ หายากมากๆเลยนะคะ มีแต่คนหานะ ลูกค้าท่านไหนหาเครื่อง สองจุดสี่ ต้องรีบเลยนะคะ มาไวไปไวนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีค่ะ กว้างนั่งสบาย มีโต๊ะปิกนิกนะคะ ยังมีอยู่นะคะ รถบางคันไม่มีโต๊ะปิกนิกแล้วนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ แอล เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ